เมื่อเบื้องหลังดราม่า
วันนี้งานมาเป็นจะได
ก็ จะเก่าแล้วแม่
มัน
พี่ว่าฉากเนี้ยมันต้องจูบกันแล้ว
ฮา
ตับ เจบอกแล้วว่ามันซ้ำ
ในแวดวงนักเขียนและสิ่งพิมพ์แนววายถูกถ่ายทอดโดยพี่บัวบก และหินผู้ช่วยของจีน ฟังทั้งคู่พูดถึงความสนุกสนานในซีรีส์นับสิบจะจูบ
นับสิบจะจูบนี้ก็ออกมา 3 EP แล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะเราก็จะได้ชม EP ที่ 4 ซึ่งจะมีอะไรบ้างแล้วก็เบื้องหลังสนุกสนุกจากคนใกล้ชิดของจีนแล้วก็นับสิบด้วยนะคะนี่เรามาพูดคุยกับ
เลยครับ
บก.บัว แล้วก็หินซึ่งเป็นผู้จัดการของจีน แต่ว่าชื่อจริงของบก.บัวเนี่ยนะคะ ที่เล่นคือชื่อฟองกี้
ใช่ค่ะ
ชื่อจริงคือชื่อ
ภาพินีค่ะ
โอ้สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
เคนจิ
เคนจินะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะเราสนใจเรื่องชื่อเสียงเรียงนามมากไงเราก็เลยต้องถามก่อน
จริงๆเป็นคนจีนครับต้องบอกว่าจีนแบบจีนเลย
อ๋อจีนเลยแต่เคนจิฟังดูเหมือนมีเชื้อญี่ปุ่นเนาะ
ก็ญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นนะแต่งตัวอะไร
ญี่ปุ่นตรงไหนคะ
ญี่ปุ่นตรงนี้มั้ง
ทำไมถึงชื่อเคนจิทำไมถึงชื่อเคนจิ
คือจริงๆมี story ครับแบบว่าคุณแม่เคยเป็นอาจารย์ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ <laughs> ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่สอนภาษาญี่ปุ่นแล้วเขาไปอยู่ญี่ปุ่นมานานนะครับกลับมาก็เลยอิน culture ญี่ปุ่นก็ตั้งชื่อลูกญี่ปุ่นเลย
น่ารัก
ว่าเคนจิแปลว่าอะไรคะ
เคนจิแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ครับ
พี่ฟองกี้
ค่ะ
แพ้ไม่ได้แล้วนะคะ
ครับ
ฟองกี้เหรอคะ
ค่ะฟองกี้แปลว่าอะไรคะ
ฟองกี้ ไปไม่ถูกเลยค่ะ
เราจะเห็นอย่างพี่ฟองกี้ก็คือแบบ character ของบก.บัวก็คือชัดเจนมาก
ค่ะ
มาเล่นซีรีส์ได้ยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วมาเล่นซีรีส์ได้ด้วยจากการแบบเหมือนชักชวนของคุณบอสผู้จัดแล้วก็พี่ขิงแนะนำมาค่ะ
ต้อง cast อะไรกับเขาไหมคะ
ไม่ได้ cast เลยค่ะ
อ้าวนี่เด็กเส้น
คือเป็น character ที่เหมาะสมประมาณนี้
ใช่ค่ะเหมือนเขาอยากจะให้ character พี่บัวเป็นคนที่แบบ character จัดๆแล้วก็พูดเก่งๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย character เราเนี่ยมันใช่เขาก็เอาเราเข้าไปใส่
นี่คือตัวจริงก็เป็นแบบนี้นะทรงผมเสื้อผ้าแต่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้
เอาถามว่าเวลาเข้ากองนี่เสื้อผ้าตัวเองไหมคะ
อุ้ยเสื้อผ้ากอง
ค่ะเพราะว่าเจอกับจีนทีไรเนี่ยนะคะโอ้ยรู้สึกว่าจะขอเขานี่ให้เขียนบทเนี่ยแซ่บตลอดเลยนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะคือเราเหมือนเราจะเป็นแบบตัวแทนสาววายแล้วเราก็จะเป็นบก.แล้วเรารู้ว่าแบบฉากพวกนี้มันขายได้เราก็จะบอกเขาว่าพี่ขอแบบเน้นๆนะเน้น
ๆแล้วในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยมันขายได้ไหมหมายถึงว่าถ้าอันนี้คือเบื้องหลังนะที่เขาเล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าในวงการจริงๆเนี่ยนะคะ
พอจะทราบไหมคะ
ว่าจะทราบไหมว่าฉากแบบนี้เนี่ยก็คือแบบว่าขายได้
ขายได้
อ๋อเหรอ
ขายได้แอบกระซิบขายได้
ใช่ขายได้
เขาชอบไปใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องกระซิบกันกระซาบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
คือไมโครโฟนดัง
แล้วชีวิตจริงแล้วชีวิตจริงทำอะไรอ่ะ
ชีวิตจริงอ๋อชีวิตจริงก็เปิดบริษัทออกแบบค่ะ ก็จะเป็นบรรดาแบบพวกครีเอทีฟทำ branding graphic designer ค่ะ
ไม่สงสัยเลยกับ character แบบนี้
แล้วพอมาเล่น character นี้ก็สมบทบาทนะ มันดูใกล้เคียงกัน
ใช่ค่ะ ใกล้เคียงกันก็จะไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่
อ่ะเคนจิบ้าง
ครับ
เขามาแบบว่าลอยๆมาเลยเรามายังไงคะ
เรามาอย่างนี้ครับค่อยๆมา
เขามานี่แบบว่าถูกคัดเลือกอัญเชิญมาเลยนะ
โอ้
นั่งเสลี่ยงมาเลยนะ
ใส่เสลี่ยงมาเลยค่ะ
เพราะบทพี่บัวไม่ได้เปิด cast ด้วย
ค่ะแล้วของหนูล่ะ
ของเคน cast ครับ cast
นี่
ใช่
ของเคน cast
cast บทนี้เลยไหมของ
cast บทนี้เลยครับใช่
บทหินเนี่ยนะ
เหมือนตอนแรกก็เขาก็จะให้เลือกเข้าไปแล้วเหมือนแบบว่าพอไปถึงหน้าห้อง cast เขาก็จะแบบเหมือนเขาบอกเอ้ยงั้นลองบทนี้ดีกว่าไหม
แต่ตอนไปกะจะ cast นับ10
ไม่ใช่
อ๋อเหรอโอเค
แล้วบทบาทนี้กับตัวเคนมันเป็นยังไงบ้าง
ความแบบว่าใกล้เคียงหรือไม่ใกล้
ความใกล้เคียงหรือความท้าทายอย่างเงี้ย
จากเท่าที่ดูพี่ๆว่าใกล้ไหม
ไม่รู้ต้องบอก
รู้สิก็ได้ถามไง
คิดว่าไม่ใกล้เลยถ้าถามตัวเคนนะค่อนข้างแบบว่าคนละทางเลยเหมือนหินจะเป็น feel ประมาณนี้แต่เคนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปเลย
แต่หินเนี่ยเขาก็เป็นอยากเป็นนักเขียนใช่ไหมว่าเสนอบก.อะไรก็ไม่เคยผ่านสักทีนึง
ใช่เป็นคนที่แบบถูกเทตลอดเลยทุกคน
เราจะ treat ให้เขาเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ช่วยเราก็จะไม่ค่อยเห็นความสำคัญคือหินไปทำอันนั้นสิอันนั้นสิจะมาเขียนอะไรยังไง
ให้จีนสิใช่ไหม
ใช่จริงๆคือเป็นผู้ช่วยพี่จีนแต่ว่าแบบพอทำหลายๆอย่างให้มันก็ feel แบบผู้จัดการไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในชีวิตจริงเห็นว่าเคนจิก็คือเขียน
มีบ้าง
งานเขียนเหมือนกัน
มีบ้างเขียนออนไลน์ซะส่วนใหญ่ครับแบบว่าออนไลน์
อีกหนึ่งความท้าทายที่ทราบมาก็คือในเรื่องเนี่ยเหมือนเป็นหนุ่มเหนือ
ใช่แล้ว
แล้วตัวจริงอะคะ
ตัวจริงเป็นหนุ่มกลางกลางเลยครับ
แล้วนี้ต้องไปเรียนนะสิต้องไปหัด
มีครับก็มีทีมงานคอยช่วยติวคอยช่วยแบบว่า train ให้แต่ว่าระยะด้วยระยะเวลาที่มันสั้นมากๆแบบว่าเราแบบ train แบบเดียวแล้วเราก็ต้องถ่ายเลยเราก็เลยแบบออกมาประมาณนี้
อะไรที่ต้องดึงเข้ามาให้เราดูเป็นหนุ่มเหนือถ้าเราไม่ใช่หนุ่มเหนือ
ก็จะมีแบบว่าหลายๆอย่างคือจริงๆ character มันส่งไปแล้วครับมันเป็นเด็กเด็กเหนือจากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพแล้วก็พยายามถีบตัวเองที่แบบว่าเอ้ยจะต้องแบบว่า success ให้ได้ในหน้าที่นักเขียนอะไรเงี้ย
สักประโยคไหมคะ
เอ้ย <laughs> โชว์เลยใช่ไหม
ใช่
ได้ครับ
กล้องนี้เลยฮะ
ต้องกล้องนี้ใช่ไหมโอเค eyeline นี่นะ <laughs> eyeline เลยนะเรียกกันแบบหน้าเซตละ <coughs> ฝากเจ้าหินตัวครับตั้งใจมากครับ
นี่ <laughs> เหมือน เหมือนเหนือเหมือนเกาหลีหัดพูดไทย
เป็นเหนือแบบว่าเป็นเหนือแบบว่า adapt มาแล้ว contemporary เหนือ
แล้วทำไมสนใจบทบาทของหินรู้ได้ยังไงถึงไป cast
คือเหมือนกับว่าต้องเกริ่นก่อนว่าเหมือนเคยร่วมงานกับผู้กำกับพี่ตีบัณฑิตมาก่อนแล้วในเรื่องที่แล้วครับใช่แล้วเขาก็เลยแบบเชิญชวนมาอะไรอย่างนี้เขาก็คงเห็นอะไรบางอย่างของเราในงานที่แล้วอะไรเงี้ย
แต่ไม่แน่ใจก็เลยต้องให้มา cast
ใช่
นิด
แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย
ไม่ชัวร์
แหมถ้าที่สุดก็ได้มาเล่น
ใช่ได้มา
ไหมคะ
เล่นเขาก็เชื่อเราอยู่
ค่ะพูดถึงมาเล่นกับบทเนี่ยค่ะกับจีนกับนับสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นยังไงบ้าง
เบื้องหลังเป็นยังไง
เบื้องหลัง
เบื้องหลังเหรอคะก็คือ ก้าวอัพเนาะก้าวอัพน้องก็น่ารักเขาก็เป็นแบบเด็กผู้ชายเขาก็จะมีความซนมีความแบบสนุกอะไรของเขาคือโดยส่วนตัวแล้วฟองกับ พี่บัวกับจีนจะเข้าด้วยกันบ่อยๆเราจะต้องเล่นรับส่งกันตลอดซึ่งก็สนุกค่ะน้องเก่งมากน่ารัก
น่ารักนุบนิบ
นี่เวลามีฉากอะไรแบบโดนตัวนี่เล่นเกินตลอด จับมือ
เป็นแบบตัวแทนหมู่บ้านค่ะพี่ค่ะ
ตัวแทนสาววาย
ใช่ตัวแทนสาววายแล้วก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านก็คือถ้าเราได้เข้าฉากกับเขาเราก็จะแบบเขาหาเศษหาเลยเนาะ
นะถ้าไม่มีเขาเราก็จะไม่ได้ดูฉากอะไรที่เราอยากจะดู
ใช่ค่ะ
ไม่กล้าพูด คืนนี้ไม่ใช่คืนพรุ่งนี้
คืนพรุ่งนี้ค่ะ EP 4 จะได้เห็นอะไรเห็นในตัวอย่างตอนต่อไปแล้วโอ้ยยังไงล่ะสลับข้างกันแล้วอ่ะ
ทีมงานเขาฝากมาขายอะไรบ้างฮะ
ไหนขายสิ
คืออย่างเท่าที่เห็นใน trailer มาเนาะ EP 4มันก็จะเป็นจุดที่แบบว่า เอ๊ะเป็นจุดที่จะแบบว่าต้องตัดสินใจอย่างหนักหน่วงแล้วว่าตัวจีนเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาก็โดนคำถามกดดันเข้ามาว่าอยู่เป็นเกย์หรือเปล่าเพื่อนเขาก็ยิงคำถามเข้ามาเขาก็เลยแบบว่า เป็นจุดที่เขาต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาจะแสดงออกมายังไงว่าแบบจุดยืนเขาคือยังไง
ใช่แล้วเขาก็จะเรารู้สึกว่าเขาจริงๆเขาเริ่มมีความรู้สึกให้กันแล้วค่ะเขาก็จะเริ่มรู้ตัวเอง
ก็อย่างเงี้ย
บกบัวรู้ไหมบกบัวรู้ไหมในฐานะคนใกล้ชิดกับเนี่ย
บกอยู่ใน
นักเขียนจีนน่ะ
บกไม่รู้ค่ะบกไม่รู้หรอกเราก็
ไม่รู้เรื่องในบ้านเขาหรอกเนาะ
เราไม่รู้เราแค่อยากให้นิยายขายได้
เนี่ยแต่อย่างเงี้ยยังไงล่ะฮึ
รู้พร้อมทุกคนเลยค่ะบกก็ลุ้น
คือปกติเราจะเห็นเป็นนับสิบที่เป็นฝ่ายรุก
ใช่
จีนแต่ในตัวอย่างตอนต่อไปอย่างเงี้ยกลายเป็นจีนที่รุกนับสิบแล้วนะ
เซอร์ไพรส์นะ
มันจะเกิดอะไรเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเนี้ย
ต้องรอดู นี่ก็ลุ้นอยู่
ใบ้ได้ไหมคะใบ้ได้ไหมคะ
อ๋อคืนนี้
คืนพรุ่งนี้
เขาไม่รู้รอดู
เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เขาจะสารภาพหรืออะไรยังไงต้องติดตามนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าภาพนี้มันก็เล่าเรื่องได้เยอะแล้วแต่เราจะมโน
มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ปรากฏว่ามโนล้วนๆปรากฏว่าใครสักคนหนึ่งเกิดมโนหรือว่าบกมโนหรือว่า
อาจจะเป็นฉากหนึ่งในการเขียน ของตัวหิน
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะ
แล้วหินเป็นอะไรแล้วหินเนี่ยเป็นอะไรคะ
หินเป็นอะไรไหม
หมายถึงว่า
หมายถึงเป็นคนหรือเปล่าหรือเป็นหิน
ชอบไหม
อ๋อ
ชอบไหมหรือยังไง
อ๋อ
คู่ไหม
ใช่เป็นคำถามที่คนถามเยอะมากแบบว่าแฟนคลับใดๆคือจริงๆแล้ว หินยังไม่มีคู่ครับ
คู่บกบัวไหม
ใช่มีคนจิ้นกัน
มีคนจิ้นกันอยู่
จะเป็นเรือใหม่
ให้ติดตาม
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รอลุ้นกันคืนพรุ่งนี้นะคะเวลากี่โมงนะคะ
เวลา 4 ทุ่ม 50 นาทีหลังข่าวสามมิติ